ผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การแถลงจังหวัดชัยนาทครับเป็นผู้รับผิดชอบงานนี้ นะครับและงานนี้ประสบความสำเร็จนะปีที่แล้วนี้ท่านจะมี ตำบลหนองมะโมงตำบลวังตะเคียนและตำบลสะพานหิน นะครับพื้นที่ก็ประมาณ5นะครับและป่าสงวนแห่งที่2ก็คือป่าเขาราวเทียนแห่งนี้นะครับซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้ง ที่จากการสำรวจครั้งล่าสุดก็ประมาณ70ตารางกิโลเมตร นะครับหรือประมาณ 43,000 กว่าไร่ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลแล้วเป็นกิจกรรมดีๆที่เขาราวเทียนแห่งนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงท่านนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงด้วยครับ ตั้งแคมป์ฟังดนตรีกับกิจกรรมดีๆที่เขาราวเทียนครับ
เช้า เราลุกขึ้น สู่ท้องนา แบกไถไล่ควายเดินมาจะเหนื่อยเมื่อยล้า มีเกรงว่าเรียวแรงจะห้อยโอ
และแม่งานของวันนี้นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับท่านอนุชิดาอ้วนสกุลท่องเที่ยวและกีฬาขอบคุณท่านพันตำรวจเอกเอกราชช่วยศรีนะครับได้พา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หลายๆท่านมาร่วมชมร่วมฟังการแถลงข่าววันนี้ผู้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับท่านได้ ใกล้ชิด กับเขาราวเทียนมาตั้งแต่เด็กๆนะครับคนหันคาโดยกำเนิดนะท่านรู้อะไร
ครับเรียนหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่มาร่วมแถลงข่าวนะครับ ก็ เรารู้อยู่แล้วนะครับ เรื่องการกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ย เป็นกิจกรรมที่ เพิ่มรายได้ให้กับชุมใช้กิจกรรมตรงนี้ในการที่จะส่งเสริมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชัยนาท ไม่ใช่เฉพาะของที่อุดมสมบูรณ์ในการซ่อนตัว แต่ในบรรดาเสือทั้งหลายแหละเนี่ย ก็จะมีอยู่ ท่านหนึ่งก็คือเสือมเหสวนนะครับซึ่งเขาจะผูกพันกับ เขาราวเทียนเนี่ยเพราะว่าท่านเองนะครับก็ นั่นแหละครับเพิ่งเสียไปนี่เองนะครับเมื่อผมเด็กๆผมก็ยังเห็นท่านอยู่ หันคาแถวเนี้ย มันไม่มีน้ำมันทำนาไม่ได้ตอนหน้าแล้งเนี่ย เขาก็ต้องเผาถ่านเด็กรุ่นใหม่เขาว่าบัตรกีคงไม่รู้จักนะแต่เด็กรุ่นผมเนี่ยบัตรกีก็คือแบบว่าพอเราต้มหน่อไม้ปี๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะมันเป็นตะกั่ว สารตะกั่วแต่นี่ก็เลย ทางนี้เขาเลยมาทำเป็นก็เลยให้ทางสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยว จังหวัดชัยนาทเนี่ยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทางพี่น้องในพื้นที่ตรงนี้ได้มีรายได้ ชมธรรมชาติตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่มาของการจัดงาน ของวันนี้ แต่ปีนี้ดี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 เอ๊ะทำไมไม่มีคนแต่พอเราเปิดปุ๊บโอ้โหเนี่ยเขาจะเอาเต็นท์อย่างเงี้ยไอ้โต๊ะสนามเนี่ยมานั่งดูกันเต็มหมดเลยโอ้โหมาเที่ยวเสร็จปุ๊บเขาถามว่ามีเต็นท์ให้นอนไหม ทางท่องเที่ยวบอกไม่มีแต่ปีนี้เห็นว่ามีเตรียมไว้ เดินขึ้นไปอย่างที่เมื่อกี้พวกผมพาหัวหน้าส่วนเดินไปดูเนี่ยมันจะมีที่
เมธรวิทย์วรินทร์พิรมนะครับ ขอเรียนสอบถามเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวครับว่าเรามี ใน
หุบเขาป่าเราเทียนทองเนี่ยค่อนข้างจะมีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดที่เป็นป่าชุมชนแล้วก็เป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับแล้วก็ ครอบครองพื้นที่2อำเภอระหว่างอำเภอเนินขามกับอำเภอหันคาซึ่งพื้น มาตรการในการส่งเสริมการท่องเที่ยวยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวมาจากทั่วประเทศเลยต่างชาติก็ยินดีนะครับก็คือเรามี แอปพลิเคชันหันคามีดีซึ่งท่านอดิศรเกิดโตท่านในอำเภอหันคา
ประเพณีประจำจังหวัด เลยได้เป็นที่ได้รู้จักมากขึ้น ตรงนี้ขอเสริมในส่วนท่านปวุโสพูดกันอยู่แล้วเป็นเขตป่าเป็นพื้นที่เส้นทางเดินป่าที่น่าสนใจได้ศึกษาธรรมชาติต่างๆ ด้านการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยตรงนี้สบายใจได้
2-3 วันแล้วนะครับ เมื่อวานตรงนี้รถจอดยังไม่ได้ตัดเพิ่งตัดวันนี้นะครับ ทีแรกจะไม่ตัด น้องบาสเขาบอกว่าให้ตัดตรงนู้นให้ด้วย ก็เลยวันนี้ตัด แล้วก็ทันนะครับ เลยมีที่จอดรถกว้าง ก็สามารถรับได้เป็นพันคันแบบที่ท่านปวสว่านะครับ ทีนี้วันนี้เรามี2จุดนะครับ ที่จะจอดรถแล้วนะครับ พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ น้ำแตะใส่เต็มถังหมดแล้วนะครับ ก็ภูมิใจ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทผู้ร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็นะปี2568ค่ะที่มีการดำเนินการ นะคะก็ ข้อมูลจากสำนักสถิติจังหวัดชัยนาทนะคะมีผู้เข้าร่วมงานนะคะ 20,000 กว่าคนนะคะซึ่งก็เกิดการสร้างรายได้หมุนเวียนนะคะ12 หนักนะคะสำหรับทีมงานของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาทนะคะก็คือว่า เรามองคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็ชาวหันคานะคะแล้วก็ในส่วนของทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเฝ้าคอย นะคะอันนี้เป็นโจทย์ที่เราเรียกว่าเป็นโจทย์หนักเลยสำหรับปีนี้นะคะคือเน้นนะคะบรรยากาศให้เป็นแนวแคมปิ้งนะคะให้คนมาตั้งแคมป์ มา ได้มาสัมผัสนะคะกับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่
หรือจะไปทางเนินขาไปทางหันคา สะดวกหมดเลยนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชื่อมโยงนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะท่านใดที่จะเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะเป็นรอบต่อไป พี่น้องสื่อมวลชนและ
ก็ขอเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนชัยนาทหรือคนทางอุทัยของเราเนี่ยจัดในช่วงของมกราคือวันที่9ถึง11อากาศกำลังดีอยู่ ท่านสังเกตนะผู้ที่นั่งฟังข่าวเนี่ยแถลง อาทิตย์ตก เย็นทันทีเลยเย็นทันทีเลยนะพระอาทิตย์ตกปุ๊บที่ทางท่านท่องเที่ยวบอกแล้วนะครับว่าวงดนตรีของเราก็ วงดังๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ ท่าน ส่วนมากผมที่ปีที่แล้วผมมาดูเขาจะเตรียมไอ้โต๊ะสนาม
ข้างล่างสักแถวหนึ่งก็ได้ครับ
เชิญเลยค่ะ